โอ้โฮ ต้องบอกได้คำเดียวว่ากิจกรรมนี้แจกเยอะมากทุกคน แจกเยอะมากๆเลยครับ ก็คือดูจากรูปโปรไฟล์แล้วครับผม คือ หนึ่ง ครับ มี scroll Legend แน่ๆ สอง ครับผม ก็คือในเรื่องของแสงมืด สาม คือเรื่องของ rune เรื่องของเพชรนะครับ อื้อฮือ กิจกรรมภาคสองที่แบบเปิดบริการทั่วโลกเนี่ยมันหนักขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย มันเหมือนกับ feel อารมณ์ประมาณว่ากิจกรรม แปด ปีทุกคน คือโหดมากครับ แจกโหดมากครับ อ่ะ คือขอบอกเลยว่าคุณน่ะจะได้รับในเรื่องของ scroll Legend แน่ๆ สาม ใบในกิจกรรมนี้นะ แล้วก็ scroll แสงมืดอีก สาม ใบ รวมถึง scroll เวทมนต์อีก หกสิบ ใบครับผม คือ คือเยอะมากอ่ะ เยอะจัดนะครับผม อ่ะ ช่วงเวลาระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือน หก นะครับ จนสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่ เจ็ด อ่ะ ตีกลมๆไปเลยครับ เดือนครึ่งนะฮะ คือโอ้โห my god คือนานมากทุกคน อ่ะ รายละเอียดกิจกรรมครับ เขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด หก สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็คือ อ่า เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบ เดือนที่ หก นะครับผม แล้วก็สิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่ เจ็ด นั่นเองครับ ก็จะแบ่งซอยย่อยเป็นแต่ละสัปดาห์นะ อ่ะ เอาง่ายๆคือ เจ็ด วันก็คือจะเปลี่ยนหน้า quest ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ อ่ะ ทีเนี้ยรายละเอียดของ quest มีอะไรบ้างครับผม อือฮึ รายการภารกิจนะครับผม อันดับแรกเลย เข้าเล่น Dungeon Kairos นะครับผม สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย และ สามร้อย ครั้งครับ เข้าเล่น เอ่อ โหมดเนื้อเรื่องหรือรอยแยกปฐพี สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย และ สามร้อย ครั้งครับผม อ่ะ เข้าเล่น Arena นะครับผม หรือ World Arena ยี่สิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม โห นะครับผม แล้วก็เข้าเล่นหลุมมิติเนื้อหากิล ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ครั้งนั่นเองครับ เยอะมากนะครับผม อันนี้แต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาจะให้เราเคลียร์นะครับ แต่ แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกกำหนดมานะว่า อ่า สัปดาห์หนึ่งอะต้องทำกี่อันนะครับ แต่ผมเดานะ น่าจะต้องทำให้ครบทุกอันนะครับ ประมาณว่า Dungeon Kairos ก็คือ สามร้อย อ่า รอยแยกจู่โจมก็คือ สามร้อย อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะให้ทำทุกอัน เพราะว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้มันก็ทำปกติอยู่แล้วเนาะ อืม อืม ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ อ่ะ ต่อมาเลย อันนี้คือรายละเอียดของแต่ละสัปดาห์นะครับ อืม ถือว่าค่อนข้างหนักอยู่ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ หนักก็จริงครับเพื่อนๆ แต่ว่าเวลามันเจ็ด มันตั้งเจ็ดสัปดาห์ เออ มันตั้งเจ็ดวันน่ะ คือมันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยรับพลังงาน ห้าสิบ หน่วยตามจำนวนภารกิจที่คุณเคลียร์ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับผม โอ้โห เยอะมากนะฮะ ก็เหมือนกับประมาณว่าสมมุติเราเคลียร์ได้กี่อัน กี่บล็อก กี่บล็อกเนี่ย อย่างอันนี้ผมขอนับเป็นอย่างละห้าแล้วกันเนาะ อย่างละห้านะครับผมก็เท่ากับ เอ่อ ยี่สิบห้า ครั้ง อ่ะ เออ เท่ากับ ยี่สิบ ครั้ง อ่ะ เท่ากับ ยี่สิบ ครั้ง แล้วเราก็เอาแต่ละอันเนี่ยมาคูณอีก ห้าสิบ ไปนะครับผม ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เยอะมากๆนะครับ อาทิตย์นึงก็ตกเกือบ ผมไม่แน่ใจว่าหลักเท่าไหร่ครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่ อ่า แค่ แค่ตัวของ Energy เนี่ยก็เยอะมากแล้วนะครับผม พลังงานก็เยอะมากครับ ทำภารกิจนึงเสร็จปั๊บ คือคุณได้รับ Energy มาเลย ห้าสิบ หน่วย ถือว่าโอเคนะครับ อือฮึ อ่าแล้วก็รางวัลอ่าต่อมาครับผมรางวัลตามเคลียร์ภารกิจประจำสัปดาห์นะครับผมอ่าอันนี้ก็มันจะแบ่งเป็นแต่ละสัปดาห์เนาะอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องทำเนาะแต่ว่าอันนี้นะครับผมคือสิ่งที่เราจะต้องเคลียร์ให้เสร็จในแต่ละสัปดาห์ถ้าเราเคลียร์เสร็จเราจะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผมอ่ะโอ้อันนี้คือสัปดาห์หนึ่งมัน max ยี่สิบสองภารกิจครับทุกคนแสดงว่าเราทำเพียงแค่เอ่อไม่กี่อันก็น่าจะ work แล้วนะครับผมก็ประมาณเอ่อสัก หนึ่งถึงสอง สองอันครึ่งอ่ะประมาณสองอันครึ่งก็น่าจะ work แล้วนะครับก็คือจะเคลียร์เสร็จแล้วนะครับอืมภารกิจสัปดาห์แรกเราจะได้ mana สาม สามแสนนะครับแล้วก็ scroll ส้มสองใบเอ่อแต้มเกียรติยศอีกหนึ่งร้อยแต้มนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นแต้มเอาเอาไปแลกแบบพวกเวอร์ในใน arena นั่นเองครับไปอัพทรงอัพเสานะครับแล้วก็ภารกิจที่สี่ครับทุกคนก็จะได้รับในเรื่องของเหรียญเกียรติยศบวกเหรียญโบราณด้วยนะครับผมเอาไปแลกแบบหลอดแบมไปแลกริวมอนอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็เอ่อ scroll อีกสามใบครับคริสตัลอีกหนึ่งร้อยก้อนนะครับผม scroll แสงมืดนะครับผม scroll ส้มอีกนะครับอ่าภาพรวมผมมองว่ามันน่าจะแจกคล้ายๆกันแต่ละสัปดาห์นะแต่ว่าน่าจะเวียนกันไปอ่าเหมือนกันเลยน่าจะแจกเหมือนกันนะครับผมในแต่ละสัปดาห์เหมือนกันเลยครับผมก็อ่าภารกิจหนึ่งถ้าเราเคลียร์ภารกิจแรกก็คือได้รับอ่าสามแสน mana เนาะแล้วก็ภารกิจที่สองเราจะได้ในเรื่องของอ่าคัมภีร์เวทมนต์สองม้วนนะครับภารกิจที่สามคือเราจะได้ในเรื่องของเหรียญแต้มเกียรติยศนะครับก็คือเอาง่ายๆคือเหรียญ arena นั่นเองหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมแล้วก็จะได้ในเรื่องของเหรียญอีกเพิ่มขึ้นมาอีกห้าสิบเหรียญบวกกับเหรียญโบราณอีกยี่สิบห้าเหรียญเหรียญโบราณก็ไปแลกหลอดแวมนั่นเองนะครับผมอ่ะ ส่วนภารกิจที่ห้าก็คือจะได้รับในเรื่องของ scroll ส้มอีกสามใบนะครับผมภารกิจที่เจ็ดได้รับในเรื่องของคริสตัลหนึ่งร้อยคริสตัลนะฮะภารกิจที่สิบนะครับผมจะได้รับ scroll แสงมืดหนึ่งใบแล้วก็ภารกิจที่สิบสองนะครับผมเราจะได้ scroll ส้มอีกห้าใบนั่นเองครับสัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สองเนี่ยของคล้ายกันเลยนะครับผมแล้วก็อ่ะสัปดาห์ที่สามจะมีข้อที่แตกต่างกันออกมานิดนึงสัปดาห์ที่สามเนี่ยจะเปลี่ยนในเรื่องของปกติจะเป็นคริสตัลใช่ไหมเพื่อนๆจากคริสตัลครับจะเปลี่ยนเป็นในเรื่องของรูนตำนานอันนี้คือเราสามารถเลือกประเภทได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเลือก off rune ได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะ เป็นอยู่ในช่วงของ phase สัปดาห์ที่สามนะครับในภารกิจที่เจ็ดนะครับผมก็ดีนะครับยัง อี เอ็กซ์ ค่อยมาแล้วนะครับ อี เอ็กซ์ ค่อยมาแล้วจ้าส่วนภารกิจที่สี่ก็ยังเหมือนกับสัปดาห์ที่สามเลยคล้ายๆกันเลยก็คือยังได้รูนอยู่เหมือนเดิมนะครับผมส่วนสัปดาห์ที่ห้าครับผมสัปดาห์ที่ห้าเราจะได้เป็นหินหลอมนะครับตรงช่วงภารกิจที่เจ็ดน่ะจะเปลี่ยนเป็นหินหลอมนะครับผมแล้วก็สัปดาห์ที่หกเราก็จะได้เป็นหินหลอมนั่นเองนะครับผมถือว่าสวยงามมากนะครับผมแจ่มๆแต่ช่วงภารกิจที่สิบเนี่ย ผมว่าน่าจะมีอะไรที่แบบ Amazing มากก็คือมันจะได้ scroll Legend นะครับผมแล้วก็ scroll แสงมืดนะครับแต่ละอันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับทุกคนจะสลับสลับกันไปครับบางอันก็จะได้ scroll Legend บางอันก็จะได้ในเรื่องของแสงมืดอันนี้จะสลับสลับกันไปนะครับผมในแต่ละในแต่ละสัปดาห์ผมว่ามันแจกเยอะมากอ่ะเพื่อนๆก็ค่อยๆลง detail เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเออค่อนข้างคุ้มนะครับคุ้มมากนะครับกิจกรรมนี้คือดีดีมากๆผมต้องเริ่มดองเพชรแล้วแหละทุกคนอืมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผม เฮ้ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับสปอนเซอร์ใจดี ที บี เค นะครับเติมเกมราคาถูกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Summoner War หรือเกมอื่นนะครับผมติดต่อลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับอย่าลืมที่สำคัญบอกว่ามาจากช่องในวันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เล่น Summoner War แล้วยังไม่มีเวลาฟาร์มนะครับผมทำทีมทำ rune นะฮะเดี๋ยวใหม่พาฟาร์มพร้อมรับบริการคุณนะจ๊ะจุ๊บๆ